ถึงวันนี้เรามีความพร้อมแค่ไหนคะ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ก็จะมีสืบตำรวจหนึ่งปากนะครับตำรวจเนี่ยเราก็มีหมายเรียกมา ด่วนนะครับเพราะว่า <coughs> เป็นตำรวจที่ว่าเคยมีการจับกุม ที่มีคนนำ สลากของมังกรฟ้าไปขายเวียน ด้วยเหตุผลนี้ครับเราจึงได้มีการปิดเอาโลโก้มาปิดบน บาร์โค้ดนะฮะวันนี้เราจะสืบ แล้วก็ส่วน วันนี้ก็จะไต่สวนคุณแทมในฐานะที่เป็นผู้คัดค้าน ความพร้อมก็ 100% ครับคือ 100% ไม่มีปัญหา ประเด็นมันอยู่ที่2ประเด็นเอง ก็คือเขาหาว่าเราเนี่ยขายสลากเกินราคา นะครับไปกว้านซื้อสลากมา ประเด็นที่2เขาหาว่าเราเอาโลโก้เนี่ยมังกรฟ้าไปปิด บนบาร์โค้ด เป็นผิดพรบคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้2ประเด็นเนี้ย มันก็เลยไปเป็นประเด็นสำคัญ ในเรื่องของกองสลากพลัสด้วยนะครับ ผมให้สัมภาษณ์เลย เมื่อวานเนี่ยกองสลากพลัสเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ แล้วก็ออกมาในสื่อนะครับว่า ตอนนี้เขาขาย80แล้ว ต่อไปเนี่ยเขาจะขอค่าสนับสนุนเว็บ ประมาณ15 บาท ผมอยากจะบอกนะครับว่า คือการขายสลากหวยเกินราคาเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องข้อเท็จจริงที่มันมีอยู่จริงเกิดขึ้นจริง มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติเลย นะครับใครๆก็ขายเกิน80ทั้งนั้นแหละครับผมก็ไม่แปลกใจนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนประชาชนผู้ยากไร้ขายเกิน80ไม่ได้ขัดข้อง ไม่ได้ว่าอะไร แต่มันประหลาดก็คือว่าคุณออกมาประกาศต่อสาธารณชนว่าคุณทำผิดกฎหมาย นะฮะว่าคุณเนี่ยขายสลากเกินราคา นะครับคุณบอกว่าคุณรับซื้อมา90คุณขาย95หรือคุณจะโบวอีก15ก็แล้วแต่คุณนะครับไอคนที่ขายมา90เนี่ยไอผู้ที่ขายให้กับกองสลากพลัสเนี่ย ไอพวกนี้ ต้องถูกตัดโควต้าด้วย แล้วทำไมของผมเนี่ยถูกตัดโควต้าไป 7-8 พันคนเป็นหมื่นคนแล้วตอนนี้เนี่ยคุณเลือกปฏิบัติหรือเปล่าผอ.สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณเตรียมมาไว้ด้วยนะเสร็จคดีนี้เนี่ยผมเอาแน่ เขาประกาศโทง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 ว่าซื้อมา90แต่คุณไม่เคยตัดโควต้ากองสลากพลัสเลย คุณคิดอะไรอยู่ นะพวกคุณทำอะไรอยู่เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะไร้น้ำยาไม่มีความหมาย ทำเป็นท่าดีทีเหลวอย่างที่ผมบอกไง มันตายมันเป็นไม่ได้หรอกขาย80อ่ะมันต้องขาย90 101เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วและที่สำคัญนะครับตอนนี้พวกเรากำลังโดนลิงหลอกเจ้าอยู่ ลิงก็คือกองสลากพลัสไอ้พวกเจ้าทั้งหลายก็คือเนี่ยสำนักงานสลากไอ้พวกอนุกรรมการแก้ปัญหาหวยแพงไอ้รัฐบาลรวมถึงตำรวจด้วยนะครับโง่กันหมดเลยทุกคนโง่หมด นะครับก่อยเขาหลอกไปคือถามว่าณวันนี้เนี่ย การขายสลากเนี่ยเขาออกมาทงๆเลยนะผิดผิดผิดปรับปรับปรับมันไม่มีโทษจำโทษปรับไง คนก็เลยไม่กลัว กูประกาศอยู่อย่างเงี้ยกูขายก็ปรับเอากูปรับเอาอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ย อะไรนะ พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานบอกว่ากองสลากพลัสเนี่ย เป็นตัวแทนขายดาวไลน์ ผมถามดิขายดาวไลน์แล้วผิดกฎหมายตรงไหน ขายเกินราคาผิดกฎหมายไหมผิดก็ปรับ ถ้าขายจริงนะ คุณก็พูดไม่หมด คุณพูดเสียโอ้กองสลากไอ้มังกรฟ้าเนี่ย มี downline 10,000 กว่าคน นับเป็นตัวแทนในการขายตัวแทนขายก็เป็นยังไงเหรอเพราะว่าขายหวยสลากออนไลน์ไม่ได้ผิดกฎหมายนะสลากก็บอก รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลก็บอกเพราะฉะนั้นเวลาตำรวจพูดเนี่ยพูดได้หมด อย่าฟังไม่ได้สับและจับมากระเดียดคนอื่นก็เสียหาย และผมบอกแล้วนะ ถ้าผมยังเป็นทนายมังกรฟ้าอยู่ผมเช็คบิลหมดแล้วยังไม่ถึงเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากฝากบอกไปถึงรัฐบาล อนุกรรมการแก้ไขหวยแพง สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ให้ดำเนินคดี กับผู้ที่ขายหวยให้กับกองสลากพลัส เป็นล้านล้านคน นะที่ขายหวยเกินกว่า80 บาทให้เขาเนี่ยคุณไปทำด้วย อย่าเลือกปฏิบัตินะครับข้อกฎหมายตรงนี้อย่าประชาชนต้องรู้นะ เพราะว่าที่เขากล้าประกาศนี่เพราะมันเป็นโทษปรับไงปรับไม่กี่ตังค์คุณก็พูดไปเรื่อย นะเพราะฉะนั้นพูดให้หมดอย่าทำเป็นหลอกเจ้าอย่าเลี่ยงบาลี นะครับอย่าเป็นศรีธนญชัยคนไทยเขาไม่ได้โง่หรอกกองสลากพลัส เขาฉลาดแต่เขาจะพูดหรือไม่พูดคนอื่นพูดเอาเสียงไม่ดังแต่ผมพูดเอาเสียงดังนะครับผมกัดไม่ปล่อยอยู่แล้ว ถ้าเป็นหมาก็พิชปูแหละนะครับ
ค่ะอย่างนั้นคือเตรียมฟ้องทางผอ.กองสลาก 157 เช็คบิลใครบ้าง
อ๋อแน่นอน
157
อ๋อเช็คบิลเหรอก็เดี๋ยวนะตำรวจนี่เช็คบิลตอนหลังเพราะว่าคดียังไม่จบ ผมจะไม่ ปั๊บผมไม่เอาหรอกให้มีคำพิพากษาให้มีอะไรก่อนนะใครผิดก็ว่าตามผิด157มาตรา200แต่ผอ.กองสลากนี่ผมเอาแน่ ตอนนี้ผมมีพยานหลักฐานบอกว่าเขาผิดยังไงคุณก็ยังเป็นเฉย ทำเป็นทองไม่รู้ร้อนนะตรวจสอบก่อนก็ผมลงเพจไปแล้วไง มีตั้ง4แพลตฟอร์ม ขายเกินราคาแล้วพวกคุณทำอะไร ฮะ พวกคุณทำอะไรกันอยู่
อย่างนั้นต้องมาตรฐานเดียวกันไหมคะกับโควต้า
ทุก คือผมไม่ได้บอกนะว่าการขายหวยแพงเนี่ยผมไม่ได้มีการขัดข้องเลยเพราะมันเป็นข้อเท็จจริงที่มีอยู่จริงแต่มันผิดกฎหมายไง แต่คุณมาประกาศว่าสิ่งที่ทำเนี่ย มันผิดกฎหมายแต่คุณบอกว่ามันถูกกฎหมาย มันไม่ใช่ไงมันทำให้เป็นการท้าทายอำนาจรัฐ รัฐก็อยู่เฉยๆเลยตอนนี้ทำเป็นทองไม่รู้ร้อนนะครับไอ้คนที่เก่งเปล่าเนี่ยก็เห็นโดนลาออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นอย่างนี้คุณเรียกว่ามาตรฐานเดียวกันหรือเปล่าเขาบอกว่า มังกรฟ้าเอาโลโก้ไปปิดแพลตฟอร์ม ผิดพรบคอม ปรากฏว่าแพลตฟอร์มอื่นๆก็เอาโลโก้ไปปิดบาร์โค้ดทำไมคุณไม่ฟ้อง เหมือนผมเนี่ยปิด อย่างนี้เขาเรียกว่ามาตรฐานหรือเปล่า ทุกแพลตฟอร์มนะ เอาโลโก้ไปปิดสลากบนบาร์โค้ดของสำนักงานสลากกินแบ่ง คุณฟ้องมังกรฟ้าผิดพรบคอม แต่ กองสลากพลัสหงทองหรือพวกนี้เอาบาร์โค้ดปิดหมดเลยแต่คุณไม่ฟ้องอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรมาตรฐานเดียวกันหรือเปล่า
จะฟ้อง คุณแลมโบ้ด้วยไหมคะ
อะไรฮะ
จะฟ้องคุณแลมโบ้ด้วย
ก็ผมบอกไงคือเอกสารเวลาเราเรียกมาเนี่ยมันต้องรู้ไงว่ามันมีใครอยู่บ้าง นะครับเพราะว่าเอกสารตอนนี้เราไม่เห็นเอกสาร เอกสารจะเห็นก็ต่อเมื่อปรากฏในชั้นศาล นั่นแหละเราจะเช็คบิลใครก็อยู่ในชั้นศาล เราถึงจะรู้ว่าเอกสารมีอะไรเพราะฉะนั้น ผมไม่ใช่ทนายที่บุ่มบามนะเราต้องรอบคอบเพราะว่าลูกความเราเนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจ เขาต้องการค้าขายเขาไม่ต้องการที่จะทะเลาะกับใคร แต่เมื่อคุณเลือกปฏิบัติคุณก็ต้องเจอกับผมนั่นแหละ
หมายความว่าเราต้องดูต่อว่าชุดจับกุมเป็นใครใครเกี่ยวข้องบ้าง
ใช่ครับ
และของกระทรวงดิจิทัลนี่จะอยู่
ก็โดนอีกลองดูคดีนี้ยกก็โดนอ่ะ คอยดูกันแล้วกัน
ในส่วนของวันนี้ครับไต่สวนนี่มีพยานจำเลยกี่ปาก
วันที่2 ปากครับ
ก็คือไปผูกแผนกับตำรวจ
ครับ
คุณตำรวจคนนี้มีความเกี่ยวข้อง
เคยจับ สลาก ของมังกรฟ้า แล้วเอาไปขายด้วยเหตุนี้เราจึงปิดโลโก้ไง เพื่อไม่ให้นำไปขายเวียน
คือหมายความว่าพยานวันนี้จะมาบอกอธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงต้องเอาโลโก้
ให้ศาลฟังว่าทำไมเราปิด แล้วทำไมเจ้าขายเวียน ของเรามีอยู่จริง เพราะว่า สลากที่เรานำมาสแกนเนี่ยจะเก็บไว้หมดเลยเราจะไม่ขายเวียน
หมายถึงว่าตำรวจท่านนี้นี่มีเขาเรียกอะไรมีความเกี่ยวพันหรือเกี่ยวข้องกับสลาก
ไม่เกี่ยวครับเป็นคนที่เป็นตรงข้ามกับเราเลย แต่เรามีหมายเรียกไปให้เขามา ไม่ใช่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวนะมีหมายเรียกไปเลย
เรื่องไหน
ก็นี่แหละเรื่องที่ว่าทำไมเอาโลโก้ปิดแพลตฟอร์มทำไมเอาโลโก้มาปิดบาร์โค้ดนี่แหละ เอาตรงนี้แหละมันเป็นประเด็นเลยในคดีนี้ นะครับก็ผมอยากจะฝากบอกนะผอ.สำนักงานสลาก คุณบอกว่าผมเอาบาร์โค้ดผิดพรบคอมแล้วแพลตฟอร์มอื่นเอาบาร์โค้ดผิดทำไมคุณไม่ดำเนินคดีปิด เหมือนกันปิดเว็บไซต์เลย นะ แล้วก็ทำไมเขาบอกว่ารับซื้อมา90คนที่ขายให้กองสลากพลัส90ทำไมคุณไม่ไป ตัดโควต้าเขา เหมือนของผม แต่ว่าเรื่องใครขายแพงขายถูกเนี่ยผมไม่ได้มายหรอกครับเพราะมันเป็นข้อเท็จจริงที่มีอยู่จริงมันเกิดขึ้นจริง มันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ ไม่มีทางอย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ไง อย่าแก้ผ้าเอาหน้ารอดมันจะแก้ยังจะไปได้สักกี่น้ำมันก็จริงดังที่ผมบอกแค่เดือนเดียวคุณก็ ซีแหงแก่แล้ว ผมพูดได้ผิดหรอก นะครับมีอะไรถามไหมครับ ครับสวัสดีครับ